มุมสูงอยู่เทิงคอก ตอนนี้ได้หมากผักเกษตรมา กำลังกินเลย เขาเจ้าตัดถิ่มไว้ บ่ได้ปีนกกไม้ถ่ายเดะ อยู่เทิงอันนี้ อยู่เทิง ขอกมัน นี่ เทิงขอก นี่เป็นล้อรถใส่อาหาร ปูพื้นด้วยไม้ไผ่ ไม้ไผ่ 3 เมตร 2 ห้อง เป็น 5 เมตร 2 ห้องเป็น 10 เมตรทั้งเทิงนี่ อันนี้เป็น กระสอบใส่เฟียง แล้วก็เจาะรู เบิ่งจาก พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเพิ่นเฮ็ดก็เลยเอามาปรับใช้ ทางขึ้น ข้างในมีกั้นไว้สามคอก เอาไว้ท่า ขังพ่อพันธุ์ เป็นหยัง กับ ซุมที่มันมักซนหมู่เนาะ สามคอก คอกที่หนึ่ง คอกที่สอง มีแพะน้อยอยู่ข้างใน อันนี้คอกที่สาม ที่จริงว่าสิคั่นไปอีกพู้นล่ะ ให้มันฮอดพู้นเป็นหกคอก มุงเฟืองหมาแหงน ไปเบิ่งแพะต่อ อันนี้เอามาปรับใส่ดอกนี่ เอามา แกลลอนน้ำมันเอามาปาด ปาดเครื่องได้สองอัน ใส่ ท่อ PVC 10 นิ้ว โอ้ย 10 นิ้วมันแพงโพดเนาะ 1,900 ก็เลยเอาแบบนี้ล่ะ แหม เบิ่ง นี่หนูแดง ท้องแล้วเนี่ย มันท้องไง น่าสิแฝด เพราะว่าสายเลือดมันก็แฝด เนี่ย มันพังย้อนซุมหมู่นี้ล่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวกูสิ ตีน้อยๆ มันมุดบ่ได้เลย ฝนกำลังสิตก ข้างล่างก็เป็นคอก รอคลอด แล้วก็ให้แกะอยู่ เพราะว่า เอาไว้ข้างเทิงมันตกคอกตายเนาะ มันหมุนออกมา กินเบิดบ่ ฝนสิมาก่อน โอ้ ไปก่อน ก่อนไป ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เกษตรกร ผู้เลี้ยงแพะเป็นแนวทางนะครับ โอ้ฝนมาแล้ว ไปแล้วครับ